ตัวนี้ตัวนี้
แก้วใดบาบ่ให้ให้จะได้อันนั้นไม่ให้ให้จะได้
นี่ก็งามอยู่
<laughs>
แยกกันเอาเรื่องของไผของไผ
เกิดการแย่งทุเรียนกันแล้วครับผม เข่งนั้นเขาเขาจองมาแล้วเขาซื้อไปแล้วนะครับ
หน่วยนี่คนละเจ้าเนาะตัวนี้สามเนาะเอาแยกกันไว้อย่าไปร่วมกัน
แต่คนซื้อก็อยากได้อยากจะได้เข่งนั้นนะครับ
ตัวนี้สาม ไปยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องศักดิ์ นรินทร์จะพามาดูราคาทุเรียนหน้าสวนนะครับ ตรงที่อำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือราคาหน้าสวนนะครับเขาก็จะมาขายในราคาส่ง ขายส่ง ในราคาปลีกนะครับ ก็ ลูก ใหญ่ลูกหนึ่งลูกหนึ่งก็มีสองกิโลขึ้นนะครับ สองสามกิโลสี่กิโลห้ากิโลนะครับ อันนี้ก็ลูกใหญ่ลูกเล็กก็ราคาเดียวกันนะครับ ไม่เลือกไซส์ไม่เลือกภูเลือกเองนะครับ อัปเดตวันที่ผมพามา ดูราคานะครับก็ วันที่ สิบ มิถุนายนสองห้าหกห้านะครับ นี่เป็นราคาทุเรียนใน ในช่วงของ ทุเรียนจังหวัดศรีสะเกษออกแก่เต็มที่นะครับแก่พร้อมที่จะขายอย่างเดียวนะครับ
แต่ว่านี่ก็เป็นเนื้อเม็ดเด้เนี่ย
ครับ
มีเนื้อคือกันเนี่ย ต้นนั้นเพิ่นเอาแล้วครับเพิ่นยกเข่งเลย
ค่ะ
เป็น
เนี่ยเนี่ย
ต้นนั้นปอกแป๊กครับไส้น้อย
นี่เนี่ยสวย
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้ร้อยสามสิบครับเพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นยกเข่งเอาไว้ นี่ใส่มันหน่อยปอกแป๊กตกใส่เลย จักกิโล
นั่นก็เหมาไปแล้ว
นี่บอกเลย
ตัวนี้มันจักโลวะ
เนี่ย
วัน
จ้ะ
เพิ่นซื้อไว้จักโลให้ต้น
ของข้าวหาโล ห้าสิบเจ็ดกิโลหาโล
ห้าสิบเจ็ดกิโล
ข้าวหนาวแล้วค่ะ
นี่นี่ตัวนี้เพิ่นเอาสามหน่วยนี่
จะแย่งกันเด้อ
ก็เลยสาม
<laughs>
สามโลห้า สาม
มาคุณ
สาม
ตั้งคุณตั้งคุณว่าลง
ค่ะนี่ราคาตามนี้เลยค่ะ
มือเศร้าส่งให้เขาเกือบตัน
หน่วยหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่วยหนึ่ง เอาเอาลงมานี่ก่อนเลยเดี๋ยวตามนี้
เอา ขายส่ง
นะคะ อันนี้ราคาเอาเอาราคาเดียวกันเลยค่ะ
ขายส่งทั้งส่งแล้วก็ปลีกก็ราคาเดียวกันไปเลย
อ๋อ
มื้อเช้านี่เพิ่นเอาไปเจ็ดร้อย
เป็นประเดิมค่ะ
โลแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งสั่งใหม่ของธกสก็อีกสามร้อยโลเพิ่นเพิ่นมาเอา
ว่าตัวนี้เพิ่นเอาอยู่นี่นี่
แหวน
หมู่บ้านตัน
เฮ้
ถุงประมาณเนี้ย
สอง
บ่เวลาเขาตัดเขาก็ตัดซ้ำนี่บ่ครับ
บ่ หนูก็ได้เอาถุงมา
ตัดส่ง
ถูกคนก็ได้
เขาบ่ได้ตัดสุกแม่นบ่เขาตัดประมาณซ้ำนี่บ่
ต้องตัดซ้ำนี่ค่ะ เพราะว่าเขาเขาจะเอาไปไว้
บ่
ประมาณสามสี่หมื่นห้าหมื่นเพราะว่าแม่ค้าส่วนมากเขาก็รับต่อๆกันนะคะ
นี่เบิ่งราคานะครับกับหมดลัง
พ่อซื้อสวนนี่ยังครับเดี๋ยวผมเอาไปลงคลิปให้
อันนี้เราเราจะทำเป็นกลุ่มก่อน
ครับ หกสิบได้ครับ
อ๋อเป็นกลุ่ม
แต่ว่าสวนคนก็สวนสอมณีวัน
อ๋อส
หัวหน้า
จะต่อหลาย
มณีวัน
แต่ว่าส่วนมากมันก็จะมีสวนสวนผู้นั้น
ต่อครับตอนนี้ก็ราคาก็ต่ำกว่าเขาหลายแล้ว
สวนมนทรัพย์
สองร้อย
ครับ
แล้วก็สวนทั้งนี้กับสวนไอ้สุภาพไพบูลย์
อ๋อ
อยู่ติดอยู่ติดกับสวนเมี่ยงนะคะ แต่ว่าเขาส่วนเขามาทำเป็นกลุ่มกันก่อน คือเอาจากสวนเจ้ามาขายน้ำกันเพื่อเขากสิบ่ขึ้นซื้อไผผู้ใดผู้หนึ่งแหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ
คือหาลูกค้าซอยกันมัน
รวมกลุ่มกัน
ส่วนมากเราจะทำเป็นกลุ่ม มันจะมีกลุ่มแปลงใหญ่
ครับ
กลุ่มนี่แหละค่ะเขาเรียกมาเห็นเป็นกลุ่ม
อ๋อเป็นกลุ่มแปลงใหญ่เนาะ
ค่ะ ป๊อกแป๊กค่ะเพิ่นเอาแล้ว
ซอยเหลือกันผู้นี้บ่มีของก็
อันไหนก็ว่าให้เตรียมเลย
ให้ผู้นี้
กะ คือ มือนี้สวนหนูออกกะเอาสวนนี้ก่อน
ครับ
ต่อไปก็เป็นสวนผู้นั้น
คือมันว่างาม
ครับ
ลูกมันจะเล็ก
ก็คือซอยกันออกไปซอยกันหา
บ่ต้น
ดีๆครับมันก็ จะได้ซอย
ยังเปลือกยังบางได้เลยเนี่ย เขาเอาแล้วครับ
กระจายสินค้าซอยกันเนาะครับเนาะ
เออมันเอาแล้วมันยกถึงเลย
มันมีรอย
เราเนี่ยอยาก
มันมีรอยไอ้น่ะจังไหนวะมันมีรอยดีมัน
อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้
แก้วได้มาบ่ให้ให้จะได้อันนั้นไม่ให้ให้จะได้
นี่ก็งามอยู่
<laughs>
แยกกันเอาเรื่องของไผเป็นของไผ
เกิดการแย่งทุเรียนกันแล้วครับผม เข่งนั้นเขาเขาจองมาแล้วเขาซื้อไปแล้วนะครับ
นี่หน่วยนี่คนละเจ้าเนาะตัวนี้สามเนาะเอาแยกกันไว้อย่าไปร่วมกัน
แต่คนซื้อก็อยากได้อยากจะได้เข่งนั้นนะครับ
ตัวนี้สาม
งามค่ะเปลือกสีบาง
ป้ายัง
เลือกเอาไป
ค่ะเปลือกบาง
รัฐบาลก็ไปถือมา
เขาเอา ภูสวยๆน่ะนะเอออย่างนั้นน่ะ
ผู้ดีครับทุเรียนครับผู้ดีเปลือกบางครับเปลือกว่าหนา
ปกติคัน ผู้อื่นค่ะมันค่ะมันบ่แก่มันสิหนักมันสิหนักมือจริงๆเลย
คันพวกเปลือกหนาพวกหน่วยแง่นั่น เปลือกหนาครับโอกาสหนาสูงแห้ง
ค่ะไอราคาเดียวกันเลยค่ะ เมื่อกี้กี่กิโลนะ
เขาเอิ้นทุเรียนโบครับ
แต่ละจักหน่วย ได้หน่วยน่ะหน่วยนึงแต่ว่าเที่ยวนี่ละหน่วยนึง มันบ่สุกที่ล่ะ
อ๋อ
เนี่ยก็จะทำเป็นกลุ่มนะครับ
ว่าเดี๋ยวบางกิโลบางหันนะเทียบขึ้นไม่ก็ได้ตัว
ก็มีหลายๆ เจ้านะครับที่มารวมกลุ่มกันแล้วก็ขาย
ค่ะเปลือกบาง
เอาว่างให้ดีว่างให้ดี
เอาหน่อยๆนี่สิ
บาททุกคนเลย
ก็ขายในราคา ปลีกในราคาส่งนะครับขายปลีกในราคาส่ง
แปดโลสี่
สี่ได้ค่ะคันเพิ่นเอาไปกินเพิ่นสิพาง่ายนำ
ไม่ไม่
กิโลตัวนี้เอาตัวไหน
ถามลูกสิลูกลูกเอาไปรอหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอาออกกัน แปดโลสี่
ทำไม
หรือว่าจะเอาลูกสุก
เอาละกล้องลงยันดินไว้ อืม
ค่ะหนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาทแล้วก็หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
อืม เออ ไปรู้ไปยัง
พันสองเอาไปกินหลายๆมื้อก็ได้ค่ะเพิ่นสิพาง่ายหน่อยๆ
มันสิจะม่วนไง
ค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
ว่ามัน
อันนี้อะไรเนี่ย อันนั้นต้นไม้ใหญ่นี่ไง นี่ค่ะเดี๋ยวโดนขา
เดี๋ยว
อันนี้น่าจะใส่กระเป๋า มันเปล่าค่ะผมรู้ต้องตัด
บ่สุก
เออก็ไปถึง
นี่
สุกจักจักมือกันนี่ค่ะ
ถ้าถ้าลุงง่ายก็ประมาณหามือค่ะ
ห้าวัน จะเอาแบบไหนอย่างละลูก
เพราะว่าผมรถมันเขา
มีแต่หมอนน่ะ
มันเริ่มซุกค่ะตก
ไปยัง
ไปแล้ว
ลูกมันเป็นยังไงลูก
ผู้ใหญ่เลยล่ะค่ะ ผู้ใหญ่เลยล่ะค่ะ
สี่ห้ากิโลได้ครับ ตัวนั้นน่ะ ห้ากิโลได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
น่าจะได้อยู่
สาม
พอดีถึงก็พอดีกินเลย ประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงกุ้งไม่กิน
เอามา
ครับ
ได้ได้
อันนี้อีกเจ้า
พอลำบากทุกเดียวเลยเดียว
เขาคือบ่ไหน
โอ้ขายท่านมาเนาะหอท่านมาเนาะคนที่ตกก่อน
บ่ทันได้เตรียมของของเพราะมีแต่ส่งอย่างเดียว
คือมัน
ว่าจะไปตันทัวร์ตันหา
อันนี้จักหน่วยค่ะเนี่ย
สามสามลูกค่ะ
นี่ครับลูกนี้เบลอเลย ห้ากิโลครับ
แต่อยู่ห่างของผม
แต่นี่ ฟัน
นี่หน่วยหนึ่ง
ห้ากิโลกว่า
อ่าก็มีถุงหน่อย
ห้าจุดหนึ่งเจ็ด นี่ลูกใหญ่ห้ากิโล อันนี้ก็ประมาณ
เปลือกหนาบ่หัวหนา
ค่ะ
บ่หนา
ค่ะ
ตัวนี้พันใจท่านพันยัง
ได้แล้วค่ะพอแล้ว
ครับขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
เขาก็กล้าจับ
อันนี้จะไม่
เขาก็หลากปูนใหม่
แห้งดีเลย
อันนี้สามหน่วยในเจ้าเดียวกันไหมคะค่ะเจ้าเดียวกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่งบาทหนึ่งพันเจ็ดร้อยค่ะ
พันเจ็ดครับ
เจ็ด ร้อยห้ากิโลสิบเอ็ดจุดสาม
ทุเรียนสามลูกนะครับ พันเจ็ดร้อยนะครับ ซื้อทุเรียนสามลูกนะครับ เกือบสองพันนะครับ ถ้าเติมเข้าไปอีกลูกหนึ่งก็สองพันพอดีนะครับ ก็เขาได้หน้าเดียวครับการปลูกทุเรียนแต่ก็คุ้มค่านะครับในการลงทุน ต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็ได้หลายลูกนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ